Here.
Up here up here
Demichev's men attacked the tower.
Yo yo
Catherine distracted them while I headed here.
อ๋อ ฮะ
That was a very close call. Come up here. We have much to discuss.
โอเค baby นะฮะ เอาล่ะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับรายการ Exam ยี่สิบสาม นะฮะ นี่อยู่เกม Singularity กันต่อนะครับผม โอ้โห เอาเลยนะฮะ แม่หลังจากเขาก่อนโดนไอ้รถไฟบ้านี่นะฮะ ลอยมาแต่ไกลนะครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว ก็มา เรามาต่อกันดีกว่านะ อือฮึ บรรยากาศแถวนี้ก็น่ากลัวมากนะ สัตว์ประหลาดตัวบักควายเลยนะฮะ ไอ้ย่ายังเห็น ยังเห็นหออยู่นั่นอยู่นะฮะ แสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี้แหละ อึ๊บปีนเข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เข้าตึกกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมี แน่ ได้ยินเสียงอะไรไหม ไป เข้าไปด้านในกัน อ๋อ เสียงท่อเฮียนี่นี่เอง เออ เหม็น <laughs> เอาละ เอ๊ะ เดี๋ยวกันสิ ผมต้องเข้าไปด้านในนี้เหรอ เราจะเปิดไอ้ที่นี่ยังไงดีล่ะ ถ้าเราใช้เมาส์กลางนะก็จะเป็นการใช้ ที เอ็ม ดี นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ ที เอ็ม ดี ใช่ไหม ใช้กระสุนเหรอ มันจะดังไปเปล่า ช่างแม่ง เอ้า โอ้ เฮ้ย รู้สึกว่าภาพไม่ค่อยแหลกแล้ว โอ้โห โอเคเลยนะฮะ อ่าฮะ ต้องเก็บนะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น เป็น เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นทางลง ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำเป็นบ่อ อุ้ย ทำไม ทำไมตอนนี้ของ ทำไมคลิปนี้มันน่ากลัวจังวะเนี่ย ดูแม่งน่าหลอนๆไงไม่รู้อะ หยิบมา ไม่เดินเข้าไปนะ แม่งดูน่ากลัวเกิน มีแต่ควันอะไรก็ไม่รู้ ผมมองไม่เห็นนะฮะ มันจาง เจอจางเต็มไปหมดเลย อ่ะฮะ เออ คลิกเมาส์กลางง่ายกว่านะ มันทำลายหมดเลย โห มีพวกนี้นอนตายกันนะฮะ เปิดครับ เปิด หยิบ อี ไนตี้ไนมานะฮะ เก็บ อืม เยี่ยม กระสุน เช็คครับ เช็ค น่ากลัวว่ะ แถวนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้ หลอนนะ ให้ตายสิเกมนี้มันหลอน ผมลืมไปเลยเนี่ยว่าเกมนี้มันหลอนขนาดเนี้ย อะไรเนี่ย ไม้ สามารถยกไม้ได้นะ แต่เราจะไม่ยกนะฮะ เฮ้ย แม่งหลอนวะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตย่องไปก่อน อึ๊บ เก็บมา อ่าฮะ นี่เป็นพัดลมพัดลม อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โห เลือด นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห พยาบาล โอ้โห แหลมเลย นะฮะ เราสามารถเงยหน้าขึ้นไปหยิบหยิบได้ ตรงนั้นเหมือนจะมีทางไปนะ มันจะไปทางไหนล่ะ เอ่อ ช่างมัน ออกไปทางเดิมก่อนนะฮะ อือฮึ เฮ้ย แม่งหลอนเกินอะ แถวนี้มันหลอนๆ แย่จัง แย่จัง เอ กำแพงเปล่า อ่าฮะ ทางตันนะฮะ ฝั่งนี้ แม่ไม่มีไฟฉายด้วยนะครับ โอเค เก็บมา อันนี้เป็นวงกลมเนาะ อ๋อ ขึ้นไปด้านบน โอเค ไม่มีปัญหา สบายมาก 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 ขอวิ่งหน่อย ชึบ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 ฮึบ เออ เกาะได้ ปีนขึ้นไป อือฮึ โอเค เราอยู่ด้านบนกันแล้ว อ่าฮะ โอ้ย มีคนตายด้วยตรงนี้ อึ๊บ โอเค เข้าไปในท่อนะฮะ ชึบชึบชึบ โอ้ น่ากลัวจัง ย้อนเวลา อ๋อ เทปเหรอ นึกว่าคน เฮ้อ น่ากลัว ให้ตายสิ ทำไมมันหลอนเงี้ย แบบนี้รู้สึกว่ามันหลอนๆจังคลิปนี้ หรือผมเพ้อไปเอง แต่มันดูหลอนจริงๆนะ นะ โอเค ยืนก่อนนะฮะ ยืนก่อน เฮ้ย มีเสียงละ เอา เอ่อ เดดล็อกมา อืม โอเค ชึบ ชึบ โอ้ เยี่ยม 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 หืม เช็คเก็บของครับ เก็บของ เก็บของ นี่ทางตันเนาะ ระวังตกไปด้านล่างนะครับ อุ้ย น่ากลัวเบอร์สี่นะฮะ เข้าไปเลย อึ๊บ โอเค ลงมาแล้ว ตรงนี้ตรงไหนนี่ป่ะ อ่ะฮะ ลังมงลังไม้นะฮะ โอ้ ไบโอ เอาไว้อัปเกรดอีกแล้วนะฮะ โน้ตช่างแม่งไม่ใช้นะครับ เอ่อ ฮะ หลอนเกิน ไปดีกว่า เย่ อ่าฮะ เจอประตูแล้ว เปิดประตู ไปกันเถอะ เช็ค เช็ค โอ้ อือฮึ แน่
Over here.
เฮ้ย
We need to talk.
โอ้ย ขอบคุณ มาก
Time is of the essence.
ไอ้ด็อกเตอร์ ผมเกือบยิงคุณแล้วไหมล่ะ น่ากลัวเกิน นะ
Demichev's noose draws tighter. He could capture you very soon.
อือฮึ
Take that rail. It leads to the docks.
โอ้ weapon tech
Once there, you will recover the
นะฮะ ทีเอ็น
E ninety-nine bomb.
ดี equipment
With it, we can correct the timeline.
อือฮึ
Captain, the way is blocked, but if you take this ladder down, you should be able to fix the crane.
อ๋อให้เรา ลงไปด้านล่างนะฮะแต่เดี๋ยว
Then I can get you to the other side.
ก่อน เรานี่ก่อนทำการ
Demichev knows you're here. Move quickly and fix here.
โอเค นะฮะหลังจาก
Move quickly and fix that crane so I can get you to the other side.
เมื่อกี้มีปัญหา นิดนึง นะครับในการถ่ายทำก็ ข้ามๆไปบ้างนะจ๊ะ เอาละเรามาอัพฮีโร่พีคกันดีกว่าเนาะ อ่า เพิ่มเลือดนะฮะเลือดก็
You can fix the crane by taking this ladder.
จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น เยอะขึ้น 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 เยอะขึ้นนะฮะ อ่า ทำทางแกนดับเบิลซิงเกิลเทชพิกับ อ่า ช่างเถอะ โอ้ ดูแถบเลือดผมสิ มากล้าจริงนะ กด F นะครับ เพื่อหาทางไปต่อนะจ๊ะ โอเค ลงมาด้านล่าง โอ้โหโอ้โหยิงกันว่อนเลยตรงนู้น นะฮะ อีเก้าเก้าผสมศูนย์ไปแล้วอะเอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน reload อืม โอเคผมยาวเชียวนะฮะตลับ ปึ๊บ มาดิ snipe แหมเสียงไม่ค่อยได้ยิน อืมเอาล่ะนะ นอกจากเราจะสู้กับไอ้พวกกลายพันธุ์แล้วยังจะสู้กับ เอ่อ ไอ้พวกทหารพวกนี้อีกนะครับ แหม คล้ายๆเกม คล้ายๆเกมเมโทรกันเลยทีเดียว แต่ว่าเมโทรนี่เป็นช่วงโลกแตกนะ อันนี้ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮะ อุ้ย sniper เหรอ สุดหมึก อืม เรียบร้อย มีไหมครับ แหม ไกลระดับนี้ไม่น่ามีอะไรแดกกูได้ง่ายๆ เอาละ เรา เราเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่านะ ประชิดเราประชิด อือฮึ โอเค ไปตามทางที่สายลม ไปตามทางที่เธอย่อมรู้ดี อึ๊บ เอาระเบิดกลับไปสัตว์ โอ้โห สามารถจับระเบิดได้ด้วยนะฮะ แหม สนุกจริงเกมนี้ ไปตามทางที่เธอย่อมรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ว้าย ไม่ร้องดีกว่านะฮะ ไว้ค่อยไปร้องเป็นเพลง ไว้ค่อยไปร้องจริงๆจังๆดีกว่า นี่เราเล่นเกมกันอยู่ เราจะมาร้องเพลงได้ไง ไม่ได้ เราต้องแบ่งแยกกันหน่อยว่าอันไหนเกมไหนเพลงนะฮะ ให้มันมีสมาธิกันหน่อยนะจ๊ะ โอเค ผมวิ่งมายืนตรงนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Captain, you have to fix the crane.
Fix the crane แล้วกูจะ fix the crane อย่างไร กูจะ fix the crane ได้อย่างไรนี่ กัปตัน you have to fix the crane และผมจะ fix the crane ได้อย่างไร เอาใหม่ ย้อนย้อนย้อน มีอะไรให้ย้อนเวลาไหม Fix the crane ให้ตายสิ ผมต้องเอาอะไรไปใส่เนี่ย เอ่อ เอ่อ เฮ้ยอยู่กันนะ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไง วูบ เรียบร้อย Fix the crane นะฮะ เครนก็จะกลับมาใช้ได้ โอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยิงไง โอ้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 โห หมดตลับ โอ้ยิงปิ้นกลางอากาศเลยพ่อคุณ แม่มันจริงๆนะฮะ ไหนจ๊ะ ฉันเห็นแกแวบนั่นไง นั่นไง นั่นไง โอ้ นะครับ โลงเงียบนะเกมนี้ เฮ้ย โอ้ ตายละ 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 กดเฮดนะครับ เพิ่มเลือดก่อน โอ้ย ให้ตายสิ กระปุกยาเดียวเพิ่มไม่พอนะ เพราะว่า มัน มันแบบยังไงอะ เลือดแถบเลือดเราเยอะขึ้นนะครับ มันก็เพิ่ม กันยากขึ้นนะฮะ กว่าจะตรงกว่าจะเต็ม เอาละ ไปยังไงต่อไหนกด F นะฮะ งิง ดูเส้นทางเลยอ่ะ อ๋อ เราต้องกลับไปด้านหลังเนาะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไง the crane the crane the crane มาตรงนี้นะฮะ อ่ะฮะ ย้อน อ๋อ ย้อนกำแพงได้ด้วย หยิบหินยิงหน้าได้นะฮะ เอาละ ชึบ เอา อ่าเปิดประตูโอ้โหดูดูตรงนี้สิ นี่อะไรกันเนี่ย อ่าฮะ ซับ เพคิงช็อตอะไรของเองวะเนี่ย ปืนยิงระเบิดอะไรสักอย่างนะฮะ เอาลูกซองออกเช่นเคยนะฮะ อือฮึอืมเก็บกระสุนมาเอากล่องเลือดมา อืม เอาละเดี๋ยวนะ ยิงไงเนี่ยยิงไงเนี่ย อ๋อ อ๋อยิงเป็นไอความร้อนนะฮะ อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะไหวเลยเอานี่มาดีกว่าผมใช้ไม่เป็นนะตายติดกระบอกนั้นฮะ อืม อืมนะฮะกดชิปเพื่อสโลว์ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้เหี้ยนั่นใช้สไนนะต้องระวัง เดี๋ยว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 เหี้ยอืม มีไหมโอ้สไนสโลว์ อืม แตกไปปึ๊บ อืม โอเคปิ้น โอ้ยข้างล่างอีกพ่อคุณให้ตายสิ เอานี่มา โอ้ยกระสุนความร้อนอุ้ยปิ้นเลยนะฮะดูดูกระสุนความร้อนทำงานนะฮะ ปึ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ อืม ปั๊บปั๊บปั๊บไม่แล้วระเบิดตัวเองนะฮะเดี๋ยวกดเฮดเพิ่มเลือดก่อนโอ้แย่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  เอ เค มา เอ เค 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 โอ้ยยิงก็ไม่ระเบิดอีกกูโอ้โหชีวิต ยากลำบาก เออโอ้ทางไหนอีกโอ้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 โหปิ้นโอ้โหชอบจังเวลายิงแล้วมันม้วนตัวกลางอากาศเนี่ย นะฮะมันเคว้งกลางอากาศนะไอ้พวกนี้ ไหนอีกจ๊ะ นี่นี่นี่โอ้ ตายเอานะผม ลูกซองอยู่ไหนนี่ครับลูกซองลูกซอง หาไม่ได้เลยนะครับทำตกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวแต่ไอ้ปืนนี่นะครับ นี่ฮะ reload ให้เรียบร้อยก่อน โอเคเฮ้ยเอาระเบิดขึ้นไป เอาระเบิดขึ้นไประเบิดขึ้นไป นะเราสามารถหยิบระเบิดที่ศัตรูขว้างมาได้ด้วยนะฮะแต่ผมขว้างระเบิดไม่เป็นนะฮะเกมนี้ไม่รู้มีระเบิดให้ขว้างหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่ามีนะจ๊ะ อืม อืมเล็งเล็งหัวไว้เล็งหัวไว้อืมอืมโอ้โห F นะฮะเพื่อตามหาเส้นทางอ๋อทางนู้นนะครับ นี่ซ้ายลมพาเดินทาง เฮ้ย what's this ยี่เก้าเก้า อ๋อ โหของเพียบนะแถวนี้แต่ว่า ก็เท่านั้นนะ ไม่ใช่ทางที่เราจะไป เรียบร้อยเข้าคอครับโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เอาเอานี่ออกอุ้ยเอาเอาไปด้วยดีกว่าปืนปืนรังสีแปลกๆอยากลองใช้จัง อยากลองใช้จุงเบยไม่ใช่แล้วจังเลยนะฮะพูดได้พูดให้ตรงพูดได้เป็นโอ้ เข้ามาด้านในกันไป อือหือ เปิดประตูสิ โอ้ ปืน นี่นะฮะ สไปกี้ช็อตนะฮะ เฮ้ย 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 อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว อะไรวะ เฮีย ยิงกันแอคชั่นก็มาหลอนอีกแล้วอะ โอ้ย แม่งน่ากลัว เฮ้ย เอาไงดีอะ น่ากลัว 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 เดี๋ยวกี้หยิบอะไรได้แบบๆเก็บถังเราไม่เอา อุ้ย อุ้ย เจ๊งเลยสองสามที่ กดเล่าเลย อือฮึ โอเค equipment อีกแล้วนะ อุ้ย โห ไม่น่ากลัวอีกแล้ว เอา เอ เค ไปดีกว่า เหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะ กระสุนกระสุน โอเคนะครับ อึ๊บ โอเค ชุบ ฝั่งนู้นเหมือนมีม่านมิติเวลาอะไรสักอย่างผมไม่ค่อยแน่ใจ อืม อี เก้าเก้า นี่ นะ โอเค อืม เฮ้ย นะครับ ปึ๊บ อะไรเนี่ย หยิบได้ไหม อ๋อ ต้อง อ๋อ ตรงนี้เป็น อุ้ยตายแล้ว อุ้ย อุ้ยตาย อ๋อ อันนี้เป็นของจากอดีตนะ ผมสามารถกดแช่นะครับ เพื่อ เพื่อวาร์ปมันมาได้นะฮะ นี่ แล้วก็สามารถ ดึงมันมาใช้ได้นะครับ เออ ใช้นี่ดีกว่านะจ๊ะ อืม แล้วก็เอาไอ้นี่ไปด้วยนะจ๊ะ ถ้าทางต้องใช้ เอาละ ไปไป
It's taking a lot longer to make it to the rail than I thought it would.
อือฮึ ชาร์จก่อนนะฮะ เดดล็อกใส่มัน ถอยมา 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 เร็ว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  อุ้ย โอ้โห เฮ้ย อืม เอาไปก่อนนะฮะ แล้วก็หยิบไอ้นี่ออกมา อ่า มันจะได้ นะ ลากมาได้โดยที่ไม่โดนพัดลมตีนะครับ เอาละ ปึ๊บ เอา โอ้ เข้าได้ไหมเนี่ย ถ้าเราจะไม่ได้นะ เรามานี่ดีกว่า ปีนขึ้นไป เฮ้ย มิติอีกแล้วนะฮะ อือฮึ แถวนี้มี มีอะไรเกิดขึ้น ลูกซองนะครับ ตรงนู้น อ่าฮะ เอ เค อยู่นี่ ไป เฮ้ย นะฮะ คอนสตรัคเตอร์นะครับ กับพวกคนงานนะฮะ เถียงอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ เพื่อจะหนีได้ ไม่ไม่มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ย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 อยู่ไหนเฮ้ยเอ้ยเออเฮ้ยเยอะไปแล้ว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 อยู่ไหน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 ขอให้เจอตัวขอให้เจอตัวเถอะนั่นไงอ่ะแน่มันซ้ำหายไปอ่ะนี่แน่แช่แข็งซะเมาส์เมาส์สามเพื่ออินพุตนะแล้วก็ชาร์จปืนความร้อนยิงแม่งอืมโหยทำอะไรได้เนี่ยอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วกดเฮดกดเฮดเพิ่มเลือดก่อนโอ้โหเอา เอ เค มาดีกว่ามาอย่าละอย่าละอย่าละผมอย่าละอย่าละครับไหนครับนี่แน่เมาส์สามเพื่อ break out นะฮะแล้วก็ปืนกลจ่อหัวมันโอ้ยไอตัวนี้มันไม่ต้องจำอ่ะไม่สามารถละลายไปได้ละลายไปกับมิติเวลานะฮะเพราะตรงนี้มีกระแสมิติเวลาที่แบบผันผวนอยู่นี่นะมาโอ้ดูแม่งถืออาวุธเรียบร้อยหัวแตกอืมต้องแบบนี้นะครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมนะเดี๋ยวผมหานี่อะไรเนี่ยโอ้กล่องอาวุธเอาไม่ใช่กล่องพยาบาลกำกำเบยไม่เป็นไรเอาละเราเปลี่ยนอาวุธกันบ้างดีกว่านะครับเราเอามาใช้พวกนี้กันบ้างอ่าเมื่อกี้เห็นปืนลูกซองอ่ะนี่ชุบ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 โอ้เจ็ดสองเลยทีเดียวแต่ผมเคลียร์ทางข้างหน้าด้วยลูกซองกันดีกว่าป่ะ let's go ชึบเช็คนะครับเส้นทางด้านเอ่อกด Q นะเพื่อย้อนนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งโอเคผมรีบรีบจบ quest ดีกว่านะฮะชักจะชักจะร้อนขึ้นเรื่อยๆกด R นะเพื่อเปิดถังขยะนะเช็คก็มีอะไรบ้างโอเคเยี่ยมเงียบสะพานแหกใต้อ่าใต้เอ้ยใต้บันไดมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิเย็นแบบอันแน่ อี เก้าเก้าวันนี้ของต้องใช้นะฮะฟึบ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 อืมเยี่ยมมากเฮ้ยด็อกเตอร์ตายเหรอนี่นี่นี่ปีอะไรเนี่ยให้ตายสิมีซากด็อกเอ้ยมีเสียงมันสัตว์ประหลาดจะแดกอะไรสักอย่างล่วงลงไปนะฮะถ้ายังถ้ายังไม่รีบนะครับเหมือนมีตัวอะไรกินอะไรอยู่อ่ะน่ากลัวจังให้ตายสิอ่าไทวิสเปเปอร์เราไม่พิมพ์นะฮะเดี๋ยวจะเกิดเสียงไม่ได้ไม่ได้ เสียงมันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่างจริงๆนะเนี่ย อึ๊บ โอ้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  จัมเปอร์เหรอมึง เดี๋ยวรอรอกันแป๊บ ยังไม่ว่างตอนนี้ยังไม่ว่างเล่นด้วย กด R เปิดประตูนะแต่ว่าเรา ไม่จำเป็น เอ้า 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 ทำไรเพื่อน แพ้ภัยตัวเองตายหาไปแล้วนะฮะ พยายามจะขว้างอะไรสักอย่างใส่เราแล้วก็ ตายไปแล้ว ย้อนเวลามันนะฮะ ทำให้เรามันอยู่มิติเดียวกับเรา เราก็ยิงมันมันก็จะตายได้ง่ายๆเลยทีเดียว เอาละปัญหาตอนนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องกระสุนแล้วนะครับ กระสุนอันแสนน้อยนิดนี่ เดี๋ยวผมขึ้นมาเช็คด้านบนก่อน อือฮึ โอเค เฮ้ย เรียบร้อย สุดหมึก ผมน่าใช้ลูกซองว่ะ อ่าครับ เปิดประตู อุ้ย โอ้โห โอ้โห อืม นี่แน่ นี่แน่ สุดหมึก โอ้ย มาละ อือหือ ยัง ยังเอื้อมไปหยิบ อี เก้าเก้า ได้อยู่นะฮะ มุมนี้ มุมนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาละ ได้ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาย้ายของตรงนี้แป๊บนึง ย้อนไอ้นี่ก่อน ยิงมัน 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 อ่า เรียบร้อยตายนะฮะ ดีมาก ไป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  มันจะเป็นทางไปต่อนะตรงนั้น เดี๋ยวผมเข้ามาเช็คด้านนี้ก่อน อือฮึ อืม อืม อือฮึ เก็บของให้หมดนะฮะ ย้อน นี่เราเรียบร้อยครับ ไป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  มันต้องมีทางสินาใช่ไหม ทางเข้าไปยังด้านบนประตูเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะ อือฮึ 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 ทดสอบ ทดสอบ อืม ด้วยความบื้อของตัวเอง เฮ้ย ปะโถ เดาว่าการยิงไอ้ถังบ้านนี่ไม่ช่วยอะไรนะฮะ แก๊สรั่ว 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 บุ้ม นะ ไม่ช่วยจริงๆด้วย นะครับ ประตูตรงนี้เปิดออกเราจะสามารถ เข้ามายัง ห้องล็อกเกอร์ตรงนี้ได้ โอ้ เจ๋งเลยชิมิล่ะ โอเค เราก็จะมา คัดสรรปืนที่เรามีกันนะครับ อือฮึ เอ เค โวก นะฮะ อ่า ลูกซองนั่นเอง แล้วก็นี่ปืน ปืนร้อน ปืนร้อน ปืนร้อนทำอะไรได้เนี่ย เอ่อ Buy ammo นะ เสียไป ห้าสิบ อี เก้าเก้า นะครับ อือฮึ สอง เอ่อ โอเคแล้วแหละ เนาะ ระดับนี้น่าจะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอัปเกรดเลย โอ้โห อัปเกรดซะก่อน อัปเกรดซะก่อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รีบจบคลิปกันแล้วนะฮะ โอเค อัปเกรด อ๋อ มีอยู่ตั้งสี่อันแหม Quick Reload High Damage ไปแล้วนะครับ เราไปลูกซองกันบ้างดีกว่าเนาะ ของใช้บ่อยๆมา ลูกซองนะครับ อ่า เอาเป็น damage แรงใช่ไหม อ่ะ damage แรงมาก่อน แล้วก็ แล้วก็ อ่ะ ตลับยาว อ่ะ โอเค โอ้โห damage นำ นำ นำใครเลยตลับยาว เอ้ย damage อือฮึ โอ้ย งงไปหมดแล้ว ไปไปไปลงชั้นล่างกันเถอะ แต่ละแต่ละ รีบไป รีบไปให้มัน save เร็วเข้า เราจะได้จบคลิปนี้กัน โอ้ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เอาละ อือฮึ เช็คเช็ค โอ้โห แถวนี้หลอนว่ะ หลังๆ Singularity นี่เริ่มแสดงความหลอนในตัวเกมออกมาแล้วนะฮะ ถึงจะเป็น first person ก็ตาม แต่ว่ามันก็ให้อารมณ์หลอนแบบไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว โอเค เราจะมากดสวิตช์ลิฟต์ตรงนี้แล้วก็เดินทางกันดีกว่า เอาลงล่างอีกแล้วเหรอ โอเค ประตูด้านนี้ไม่เปิด ไม่เปิดนะฮะ แล้วเวลาเครื่องนี้จะกดฟังเล่นๆก็ได้นะฮะ
It breaks my heart that we realized too late the creatures are blind.
น่ากลัวน่ากลัว เอาละ
Alexei needlessly fell victim to them.
ร้อยยี่สิบแปดนัดถุยชีวิต
Had we just silently walked by the beasts, he would still be alive.
ห้าสิบหก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
So.
เกม save แล้วนะฮะ
Keep moving. We shouldn't be far apart now.
Move slowly the อะไรนั้น อะไรสักอย่างตัวเล็กมุมมองไม่เห็นนะ are blind and อ่าฮะ to any sound โอ้ ต้องระวังไว้นะฮะ มันจะเล่นงานทุกอย่างที่มีเสียงนะครับ เอาละเอออะไรเราจบคลิปนี้กันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม